ตอนที่สาม ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดค่ำ เตมินพาแก้วตาเดินลงมาจากเขา ยังไม่ทันเดินไปไหนได้ไกล หญิงสาวก็สะดุดล้มลงกับก้อนหิน ร้องโอยเจ็บอยู่ตรงข้อเท้า ซุ่มซ่ามจริง เขาบ่นแต่ก็ยังยิ้มออกมา ฉันไม่ได้เดินป่าเก่งเหมือนคุณนะ แก้วตามองค้อน แล้วนี่คุณเดินไหวไหม เขานั่งลงตรงหน้าหญิงสาว จับดูข้อเท้าที่ดูเหมือนจะบวม ไม่รู้สิ เดี๋ยวฉันลองลุกขึ้นเดิน แก้วตาไม่อยากทำตัวเป็นภาระ เธอพยายามลุกขึ้นเดิน แต่ต้องนั่งลงไปกับพื้นอีกรอบ เพราะรู้สึกเจ็บตรงข้อเท้ามาก ถ้าอย่างนั้นขี่หลังผมไปแล้วกัน เตมินเอากระเป๋าสะพายไว้ด้านหน้า แก้วตาทำหน้าเหมือนเกรงใจ เตมินให้เธอขี่หลังโดยที่ไม่บ่นอะไรสักคำ ภายในใจรู้สึกหวั่นไหว ในเวลาแบบนี้เตมินทำให้เธอรู้สึกอบอุ่นหัวใจ และรู้สึกว่าเธอสามารถพึ่งพาเขาได้ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไป แก้วตาสามารถเดินได้ตามปกติ ในระหว่างที่เธอเจ็บข้อเท้า เตมินดูแลเธอดีมาก เอาใจใส่เป็นพิเศษ จนทำให้เธอรู้สึกหวั่นไหวไม่น้อย แต่ทว่าเธอไม่สามารถวาดภาพในอนาคตที่เขากับเธออยู่ด้วยกันได้ แก้วตานั่งทำงานอยู่ตรงระเบียงของบ้าน เงยหน้ามองเสียงชาวบ้านบนเกาะประมาณสี่ห้าคน เหมือนกำลังรอเรือที่กำลังเข้ามาจอดอยู่ตรงหน้าหาด เธอมองเห็นจากที่ตรงนี้ไกลๆ ก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมาจากเรือด้วย ผู้หญิงคนนี้เธอไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน คุณแก้วตาดูอะไรอยู่จ๊ะ นวลถามในขณะที่ยกกาแฟมาให้นายหญิง ใครๆบนเกาะนี้ต่างรู้ดีว่า ยังไงแก้วตาก็ต้องมาเป็นนายหญิงของพวกเขา นั่นใครมาหรอนวล ดูเหมือนพวกชาวบ้านจะดีใจกันใหญ่ อ๋อ นั่นพี่ส้ม ลูกสาวของป้าประไพ พี่ส้มไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพ สงสัยจะหยุด เลยแวะกลับมาเยี่ยมบ้าน จริงเหรอ ทำงานที่ไหน นวลพอรู้หรือเปล่า หากพูดคำว่าทำงานที่กรุงเทพ แก้วตาจินตนาการว่า คนส่วนใหญ่ไปทำงานในออฟฟิศ หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เห็นป้าบอกว่าทำงานอยู่ที่โรงงานเย็บผ้าจ้ะ แก้วตาพยักหน้า ใช่ว่าทุกคนจะไปทำงานออฟฟิศ เธอเองก็แอบคิดไปไกล แต่เท่าที่มองจากตรงนี้ไกลๆ ผู้หญิงที่ชื่อส้มก็หน้าตาดี แถมผิวพรรณยังผุดผ่อง ต่างจากสาวชาวบ้านที่เธอเห็น บางครั้งฉันก็แอบสงสัยนะ ว่าทำไมนวลถึงรอดเนื้อมือผู้ชายอย่างนายหัวเตมินมาได้ แก้วตามองสำรวจใบหน้าและเรือนร่างของนวล เด็กอายุสิบแปดคนนี้ หน้าตาสวย และผิวพรรณยังผุดผ่อง เหลืองนวลสมกับชื่อนวลจันทร์ ทำไมคุณแก้วตาถามอย่างนั้นล่ะจ๊ะ นวลเอียงคอทำหน้าสงสัย ก็ฉันรู้สึกว่าเตมินเป็นผู้ชายที่ชอบหื่นกับผู้หญิงไปทั่ว ไม่อย่างนั้นจะซื้อผู้หญิงกินหรอ นั่นเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เธอไม่กล้ารักผู้ชายอย่างเตมิน โอ้ยคุณแก้วตา คิดมากไปแล้ว เห็นแบบนั้นนายหัวดีมากเลยนะจ๊ะ เป็นผู้ชายที่ดี ใครๆก็อยากได้เป็นสามี ที่เห็นนายหัวซื้อผู้หญิงมานอนด้วยก่อนหน้านี้ เป็นเพราะนายหัวไม่อยากผูกพันกับใคร หนูได้ยินพี่จันเล่าว่า นายหัวเคยอกหักจากผู้หญิงที่กรุงเทพมาก่อน โดนผู้หญิงคนนั้นหลอก เอาความลับเรื่องงานไปให้บริษัทอื่น หรือยังไงเนี่ยแหละจ๊ะ หลังจากนั้นนายหัวก็ไม่เชื่อใจผู้หญิงคนไหนอีกเลย แก้วตาพยักหน้า สรุปว่าเตมินเคยประสบเจอเรื่องพวกนี้นี่เอง คนไม่เคยมีความรักอย่างเธอ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ ท่าทางเตมินจะรักผู้หญิงคนนั้นมาก ในช่วงตอนเย็น แก้วตากับเตมินนั่งทานอาหารเย็นด้วยกัน เหมือนกลายเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว เรื่องที่นวลเล่าให้ฟังในตอนบ่าย ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เป็นกังวลว่าเตมินยังรักแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าหากจะถามออกไป มันก็ไม่ใช่เรื่อง ในระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นั้น ส้มก็เดินเข้ามาภายในบ้าน หญิงสาวยกมือไหว้นายหัวแห่งเกาะแสงจันทร์ แถมยังส่งสายตาเหมือนกำลังสื่อความหมายสักอย่าง คนนอกอย่างแก้วตาดูออกทันทีว่าผู้หญิงคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ผู้หญิงคนนี้ก็คงเป็นหนึ่งในผู้หญิงอีกหลายคนที่อยากได้เตมินเป็นสามีสินะ ไม่เจอกันนานเลยนะจ๊ะนายหัว สบายดีไหมจ๊ะ ก็เรื่อยๆ แล้วอยู่กรุงเทพเป็นยังไงบ้าง เตมินถามไถ่สารทุกข์สุขดิบตามมารยาท หารู้ไม่ว่าแก้วตากำลังมองตาขวาง นวลยืนดูสถานการณ์ คอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารอย่างเงียบๆ ความจริงเธอรู้เรื่องทุกอย่างดีว่าพี่ส้มคิดยังไงกับนายหัว แต่ไม่กล้าเล่าให้นายหญิงฟัง เรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังอยู่แล้ว ใช่ว่าพี่ส้มไม่เคยพยายาม ผู้ชายอย่างนายหัวไม่มีวันสนใจผู้หญิงบนเกาะ พี่ส้มถึงออกไปนอกเกาะและพยายามอัปเดตให้ตัวเองดูสวยและดูดี เพื่อที่จะกลับมาดึงดูดสายตาของนายหัวอีกครั้ง ก็ดีจ้ะนายหัว แต่ไม่มีที่ไหนดีเท่าเกาะนี้หรอกจ้ะ นี่ส้มลางานมาหนึ่งอาทิตย์ จะได้พักผ่อนและอยู่รับใช้นายหัวด้วย ไม่ต้องหรอก อยู่พักผ่อนให้สบายเถอะ ที่นี่มีนวลคอยดูแลอยู่แล้ว เตมินตัดบท จ้ะนาย ส้มรู้ดีว่าเตมินไม่ชอบผู้หญิงดื้อด้าน เธอถึงไม่เซ้าซี้ ก่อนจะเดินออกจากบ้านหลังใหญ่ ส้มหันไปมองสำรวจผู้หญิงที่อยู่กับนาย เธอจำใจต้องยกมือไหว้บอกลา นี่หรือคือนายหญิงที่คนบนเกาะพูดถึง หากว่ายังไม่ได้แต่งงานกัน เธอยังมีสิทธิ์ ในช่วงหัวค่ำของวันต่อมา แก้วตาเพิ่งรู้ว่า ทางบ้านของส้มได้จัดงานฉลองที่ลูกสาวกลับมาบ้าน และได้เชิญเธอกับเตมินไปกินเลี้ยงด้วยกัน ในฐานะนายหัวของเกาะแสงจันทร์ เตมินไม่สามารถปฏิเสธได้ แก้วตารู้สึกหงุดหงิดอยู่ในหัวใจ ผู้หญิงที่ชื่อส้มไม่ได้ให้เกียรติเรื่องที่เธอจะเป็นนายหญิงของที่นี่ในอนาคตเลย ส้มทำตัวใกล้ชิดกับเตมิน เสิร์ฟอาหาร เสิร์ฟเหล้าไม่ขาดมือ นายหญิงไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ นวลถามยังเป็นห่วง เพราะรับรู้ได้ว่านายหญิงกำลังไม่พอใจ ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันไม่ได้รู้สึกอะไร เธอคิดว่าอย่างนั้นนะ ดีแล้วจ้ะที่ไม่คิดอะไร ยังไงนายก็ไม่สนใจพี่ส้มหรอกจ้ะ ถ้านายหัวสนใจพี่ส้ม ป่านนี้คงแต่งงานกัน มีลูกมีหลานเต็มเกาะไปแล้วจ้ะ นวลพูดให้กำลังใจ พอได้ฟังแบบนั้น แก้วตายิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ทำไมเธอต้องรู้สึกดีใจด้วย เมื่อเห็นว่าแก้วตามีสีหน้าที่ไม่สบายใจ เตมินขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆ ยกมือขึ้นโอบไหล่บาง ก่อนจะกระซิบลงตรงข้างหู เราหาวิธีชิ่งแล้วไปเดินเล่นด้วยกันไหม อยากชิ่งอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันจัดให้ แก้วตากระซิบตอบกลับ ทุกคน ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ รู้สึกไม่ค่อยสบาย อยากกลับไปนอนพักที่บ้าน แก้วตาพูดด้วยน้ำเสียงสำออย ทำหน้าเหมือนคนกำลังไม่สบาย ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปส่งแก้วตาที่บ้านแล้วกัน ทุกคนฉลองกันให้เต็มที่เลยนะ เตมินรีบพูดขึ้นมา แสดงความห่วงใยให้กับว่าที่ภรรยาในอนาคต ชาวบ้านบนเกาะต่างส่งเสียงเฮฮา แซวนายหัวของตน ที่แสดงออกมาว่ารักเมียมาก อยู่บนเกาะกันมาตั้งหลายสิบปี พวกเขาไม่เคยเจอนายหัวเตมิน ให้ความสำคัญกับผู้หญิงคนไหนมาก่อน บ้านพักของเตมินกับบ้านของพวกชาวบ้าน มีระยะห่างกันอยู่ หากว่าขับมอเตอร์ไซค์นั้นไม่นาน แต่หากว่าถ้าเดินกลับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที เตมินเดินกุมมือบางให้เดินตามไปพร้อมกันตามชายหาด แสงจันทร์สาดส่องลงบนน้ำทะเล เสียงคลื่นทะเลไม่ต่างจากเสียงเพลง ทำให้บรรยากาศในตอนนี้โรแมนติกเสียจริง คุณชอบที่นี่ไหม เตมินถาม แก้วตาทำหน้ารู้สึกลังเล เธอชอบที่นี่ แต่ในขณะเดียวกันที่นี่ก็ไม่ใช่ที่เธอควรจะอยู่ ก็ชอบค่ะ แล้วคิดว่าจะอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่า แล้วคุณล่ะคะ คิดว่าจะอยู่ที่กรุงเทพได้หรือเปล่า คำถามนี้ทำให้ทั้งสองคนต่างเงียบ ต่างคนต่างตกอยู่ในความคิด เดินจับมือกันไปเงียบๆ จนถึงบ้านพัก บนเตียงนอน ปกติเตมินจะมือไม้ไม่อยู่สุข แต่วันนี้เขาเงียบจนทำให้แก้วตารู้สึกหวาดหวั่นอยู่ในหัวใจ เธอตอบไม่ได้หรอกนะว่ารักเขาหรือเปล่า รู้อย่างเดียวว่า พอเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงคนอื่น เธอรู้สึกหึงและไม่ชอบ นั่นเรียกว่ารักหรือเปล่านะ นี่คือสงครามเย็นใช่ไหม แก้วตาคิดอยู่ในใจ ช่วงนี้เตมินเหมือนจะพูดกับเธอน้อยลง และวันนี้เขาก็ขึ้นฝั่ง เธอต้องอยู่คนเดียวทั้งวันอีกแล้ว โชคดีที่มีนวลคุยเป็นเพื่อน ไม่อย่างนั้นคงบ้าตายพอดี แก้วตาเดินเล่นไปตามชายหาด อาชีพของเธอคือดีไซเนอร์เครื่องประดับ บริษัทไม่มีอะไรต้องห่วง เพราะเธอมีลูกน้องที่ไว้ใจได้ เลขาของเธอทำหน้าที่จัดการทุกอย่าง แก้วตาเริ่มเก็บเปลือกหอยที่อยู่ตามชายหาด เธอเอาเปลือกหอยมาวางเรียงกัน และเริ่มวาดรูปเปลือกหอยพวกนั้นให้กลายเป็นเครื่องประดับที่ดูดีมีสไตล์ นายหญิงวาดรูปสวยจังเลยจ้ะ นวลทำหน้าตื่นตาตื่นใจกับรูปที่นายหญิงวาด รูปนั้นเป็นรูปกำไลข้อมือ ที่เป็นเครื่องประดับทำมาจากเปลือกหอย นวลอยากเรียนไหม จบมหาลัยเมื่อไหร่ไปทำงานกับฉันได้นะ แก้วตาเอ่ยปากชักชวน เพราะเห็นว่านวลเพิ่งเรียนจบมัธยม กำลังคิดเรื่องเข้าเรียนมหาวิทยาลัย หนูวาดรูปไม่เก่งหรอก คิดเอาไว้แล้วว่าอยากเรียนคณะเดียวกับนายหัว จะได้ช่วยนายหัวแบ่งเบาภาระของที่นี่ได้ แล้วนายหัวเตมินเรียนจบอะไรมา นายหัวเรียนจบเกี่ยวกับคณะทรัพยากรธรรมชาติ เรียนปริญญาตรีที่นี่ แล้วก็ไปต่อปริญญาโทกับปริญญาเอกที่เมืองนอกจ้ะ คิ้วเรียวสวยขมวดเข้าหากัน คณะอะไรเธอไม่เคยได้ยิน อยากรู้จริงๆว่าจะมีสักกี่คนที่เรียนจบคณะนี้ มิน่าล่ะเตมินถึงอยู่บนเกาะ จะขึ้นไปฝั่งก็ต่อเมื่อมีประชุมที่บริษัทใหญ่ของธุรกิจครอบครัว เขาคงชอบที่นี่มาก ทำไมนายหญิงทำหน้าอย่างนั้นล่ะจ๊ะ ช่วงนี้นายหญิงของเธอดูเหมือนจะมีเรื่องให้คิดมาก ฉันก็แค่สงสัยว่าทำไมเตมินถึงอยู่ที่นี่ ผู้ชายอย่างเขาเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ หรือไปทำงานอยู่ที่กระทรวงรับราชการก็ได้ หากเตมินยอมไปอยู่กรุงเทพด้วยกัน เธอคงมีความสุขมาก นวลนิ่งไปชั่วครู่ เธอเข้าใจหัวอกนายหญิงดี บนเกาะนี้ค่อนข้างน่าเบื่อ หากเทียบกับกรุงเทพ เธอเองอยู่ที่นี่ได้ เพราะมีใจรักผูกพัน ต่างจากแก้วตาที่เป็นคนต่างถิ่น เกาะแสงจันทร์เดิมทีไม่มีใครจับจองเป็นเจ้าของหรอกจ้ะ พวกชาวบ้านต้องอยู่กันอย่างหวาดกลัว เพราะว่ามีพวกลักลอบขายของเถื่อนกับพวกค้ามนุษย์ จ้องจะมาทำร้ายชาวบ้าน พ่อของนวลเล่าให้ฟังว่าที่นี่ไม่ต่างจากแดนเถื่อน ทุกคืนต้องนอนหวาดผวา จะมีใครมาฉุดลูกฉุดเมียไปไหม นวลเริ่มเล่าประวัติของเกาะแสงจันทร์ให้ฟัง ปู่ของนายหัวที่เสียชีวิตไปแล้ว เป็นคนยื่นมือเข้ามาช่วยปกป้องชาวบ้าน ปู่ของนายหัวเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มีจิตใจดี มือสะอาด ทำเรื่องเข้าซื้อเกาะ ด้วยชื่อเสียงและอำนาจทางการเมือง ทำให้พวกคนเถื่อนไม่ค่อยกล้ามายุ่งกับคนที่นี่อีกเลย แก้วตานั่งฟังอย่างตั้งใจ รู้สึกชื่นชมปู่ของเตมิน มรดกของครอบครัว เตมินคงอยากจะปกป้องและสานต่อสินะ แต่สมัยนี้ไม่ได้มีคนเถื่อนแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมเตมินยังต้องอยู่ที่นี่ เธอเข้าใจว่าเป็นมรดกของครอบครัว แต่ถ้าเขาไปใช้ชีวิตที่กรุงเทพ และให้ลูกน้องคอยดูแลที่นี่ก็ได้ ก็ไม่เห็นน่าจะมีปัญหาอะไร จริงอยู่จ้ะ ที่ไม่มีคนเถื่อนแบบใช้ปืนยิงกันเหมือนสมัยก่อน แต่บนเกาะนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ พวกนายทุนจ้องจะมาฮุบเกาะอยู่ทุกเมื่อ หากพวกนั้นรู้ว่านายหัวไม่อยู่ อาจจะลงมือมาสร้างความวุ่นวาย ความจริงนายหัวอยู่ที่นี่ก็เพื่อปกป้องพวกเราที่เป็นชาวบ้านตาดำๆกว่าร้อยชีวิต นวลรู้ซึ้งในบุญคุณ หากไม่ได้นายหัว ชาวบ้านคงไม่ได้กินอิ่มนอนหลับเหมือนเช่นทุกวันนี้ แก้วตาเข้าใจความหมาย ใช่ว่าเตมินจะใช้ชีวิตอยู่ที่อื่นไม่ได้ เพียงแต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่ไปต่างหาก เขาเลือกที่จะปกป้องชาวบ้าน ไม่ให้คนภายนอกมาสร้างความวุ่นวาย หากว่าเกิดความผิดพลาดขึ้น ชาวบ้านร้อยกว่าชีวิตอาจจะไม่มีที่ซุกหัวนอน เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเตมินถึงไม่นำความเจริญมาที่เกาะนี้ ยิ่งเจริญมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้น ความสงบสุขแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ในห้องนอน แก้วตาต้องการสงบสงครามเย็น เธอเป็นฝ่ายเริ่มรุกเตมินก่อน จนเขาเคลิบเคลิ้ม หันมาตอบสนองเธออย่างเต็มที่ ทั้งสองคนนอนกอดกัน หลังจากบทรักได้จบลง แก้วตารู้ใจของตัวเองอยู่ลึกๆ ว่าชอบเตมิน ก่อนที่ความสัมพันธ์จะเลยเถิดไปมากกว่านี้ เธอต้องเป็นฝ่ายยุติ ฉันต้องการกลับกรุงเทพ คุณช่วยไปส่งฉันได้ไหม คำขอของแก้วตาทำให้เขารู้สึกใจหาย ตอนที่พบกันครั้งแรก เขาคิดว่าสามารถควบคุมแก้วตาได้ แต่พอรู้ว่าเธอคือลูกสาวของเพื่อนสนิทของพ่อ เขารู้ดีว่าวันนี้ต้องมาถึง ได้ ผมจะไปส่งคุณ ไม่มีการรั้งเอาไว้เลยแม้แต่น้อย ความรู้สึกน้อยใจแทรกซึมเข้ามาทำร้ายหัวใจ นี่เธอกำลังหวังอะไรกัน หวังให้เขาอ้อนวอนอย่างนั้นหรือ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ